กล้วยตัวแปลกแปลกแจกคุณต้นทำพันธุ์ทำไม ต้นกล้วยตัวพัน
เออ ใครจะรับตอนเงิน
ธุรกิจพอเพียงธุรกิจพอเพียง
อะอะไรพอมันจะ
โครงการพัฒนาความเป็นอยู่ระดับตำบลตำบลละห้าล้านของอำเภอจะนะ อำเภอจะนะนี่เราได้งบประมาณนี่มากที่สุดเนื่องจากว่าเรามีทั้งหมด สิบสี่ ตำบลงบประมาณ เจ็ดสิบ ล้านนะครับโครงการนี้เป็นโครงการทำโครงการระดับตั้งแต่ระดับหมู่บ้านมาโดยเอาปัญหาความต้องการของหมู่บ้านทำมาแล้วก็อำเภอจะได้ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง งบต่างๆซึ่งจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขณะนี้โครงการทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม โครงการอำเภอกำลังดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างอยู่เมื่อจัดซื้อจัดจ้างเสร็จทำโครงการเสร็จก็จะได้เบิกจ่ายแล้วก็คิดว่าโครงการทั้งหมดจะเป็นโครงการที่ตอบสนองกับความต้องการของพี่น้องประชาชนในระดับตำบลได้อย่างดีครับ
ขึ้นหน้าจอที่หน้าลิฟต์แล้วเนี่ยขึ้น
เราหมู่บ้านท่าคลองหมู่ที่สี่ตำบลป่าจิงนะครับ ได้รับงบประมาณ ห้าล้านบาทนะครับ ในส่วนของหมู่บ้านเรานั้นได้มาทั้งหมดสองโครงการก็งบประมาณ ห้าแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ทีนี้งบประมาณใน ห้าแสนสี่หมื่น บาทนี้เราแบ่งออกเป็นสองโครงการนะครับ โครงการที่หนึ่งคือปรับปรุงภูมิทัศน์ สองข้างทางนะครับ แล้วก็ปลูกต้นกล้วยนะครับ เพื่อยกคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ เพราะว่าเดิมทีถนนสายนี้สองข้างทางมันรกรุงรังนะครับ แต่พอหลังจากเราได้ทำโครงการผ่านประชาคมหมู่บ้านชาวบ้านบอกว่าให้ปลูกกล้วยนะครับ เขาจะได้ดูแลกันนะครับพอจะได้ดูแลกันแล้วเนี่ย เราจะได้หนึ่งทำให้ถนนสายนี้มันมันเกิดความสวยงาม มีต้นกล้วยสองข้างทางนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็เราจะได้แบ่งหน้าที่กันให้การดูแลรับผิดชอบนะครับ แล้วก็ผลผลิตจากการได้กล้วยนี้นะครับ ก็จะตกเป็นกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้านนะครับ อันดับต่อไปนะครับ เพื่อเป็นการต่อยอดการพัฒนาของหมู่บ้านนะครับ